สบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่เลวซ้ำแนวใดกระดักกระโดะแท้ จะเบิ่งดูป้าเจ้าดำน่ะ <laughs> บ่ แม่เจ้าบ่ได้ดำสมูเบิ่งหน้าหน้ามันต่างกัน
โอ้ย จะกูสิพาไปแซ่นอนยังหน้าให้เดียวนี่
หายชุดใต้แล้ว ตัวนั้นไปจังหมัดแหละ เป็นเท่าไรแหละ 28 แหละ
บ่ ให้มัน 20 กว่ามัด ให้หน้ากิน
ปันให้ลุ่มคือบนฮอด 40 ค่ะ
บ่ มันก็ธรรมดาได้ ไฮ่ลุ่มน่ะก็ดำธรรมดา บ่ได้ดำที
เออ เขาเบิด 40 กว่ามัดผู้นี้นะ
จังแหละ เข้าใจ
โลกใส่นะ
บัดแมวนะให้กิน บัดคนน่ะบ่ให้กิน
มันนั่งกินกับน้องมันเฮ้ย เจ้าหักอยากน้ำมัน
ทุกก้อนนี่ขนมสามปุกนะ กูได้กินขนมสามก้อนนี่ว่ะ
เด้นะ อ่านรถนะแม่เอาลงมา ตัวไก่เฒ่ากินได้ขนมนี่ในร้านตู้เย็นนี่กินโลด
นั่นแหละกูกินแต่เช้าคน
22 มัด
กูจะกินขนมมันบ่ให้กิน
มันบ่ได้ให้กินเด้อขนมอันนั้นน่ะ
ที่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เฮาถ่ายคลิปก่อน
บ่สบายดีเด้อพี่น้อง
มันสิตายแล้วมันวะ
บ่สบายดีป้าลุง
เจ๊สายแดงมันสิตายแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย คันเจ๊สายแดกตายกะขอความช่วยเหลือในเด้อนางอยากกินเจน จิบสุด จิบสุด 10 ซองกะหมื่นนิดๆ พี่น้อง
12,000 เอามากกว่า 10 ซองไปยัง 3 มื้อ 3 คืนเลย
ตายแล้วตายอีกไอ้พี่ว่ะ
ร้อย ร้อยแน่
สบายดีพี่น้อง
เจ็ดตวนวอง มื้ออื่นมื้อดำนาเจ้าของอีก เมื่อยเด้กู
ประมาณพุ่นละ 11 โมงกูสิเมือฮอด
บ่เลยจะเขี่ยบ่ทู
11 โมง
วนไปวนมา
สองไฮ่สามไฮ่สิเมือฮอด
มาโก้ยเผื่อดูดน้ำ
โอ้ย ดูดกูกระดูดมือแรงกูกระไทย
ให้แล้วก็คาดไว้
อย่าไปดูไว้หลายได้มันบกประเทศในใด
ดูแต่ว่าหาหายหันส่วน
จักให้กันแน่บ่ผู้หนึ่งว่าว่าแปดผู้หนึ่งว่าว่าหา
แต่ถึงตะกร้าได้นั่นเท่านั้น
อยู่เทิงนะหาอยู่ลุ่มก็หาตะกร้าสามประชิดชาม
หากะหาอยู่ลุ่มมันยังพอทนอยู่ได้ <laughs> มันบ่มีให้ใหญ่ไอ้ว่านหิวมานำเนี่ยติ
ป้าบ่ตัดบ่ของเจ้านี่
บ่
ตัดเอาโลจะได้หางมันก็ได้
แม่เจ้าสวยแล้วตัดนะแม่แล้วมาดำหน้านี่
สบายดีพี่น้อง
เออบ่ได้ไปตัดมาดำก่อน โอ้ย
มาดำได้ทันนะว่าให้มึงได้บาทนี่นะ กูบ่ให้เกรงใจเลยได้
เอาไปเลือกอะไรตัวกินไล่แล้วไป
<laughs> สิมาดำแล้วมาดำได้หัวปูมือออกหอดแล้วนี่
โอ้ย
ขนาดมันบริแข็ง
<laughs> ปีแล้วนี่ดำหน้าให้นะหัวปูมือออกหอดปีนี้ให้เขาเจ้าดำเลย
ให้ฮอดมือข่อยอยู่เนาะซ้ำนี่แหละ
ก็ยังว่าจงไว้ให้เจ้า
ไอ้วันมาจังหวัดหกหกเป็น28ผู้ได้น่ะ คันเบิดหกหมัดในวันนี่เป็น28
ไหนจักมัดอันนี้มานี่
หกเลย
หกบ่
เออหาเอามากับสี่เป็น22
เป็นไรครับแม่
อืม
เอาดินจะมีบาดนี้
28
ม่วนขึ้นเทิงผู้เด้อผู้เดียวเรา
ไหนพร้อมแล้วดิจึงเอาลงมาบัดเดียวโลดนะ
ร้อยลุงมึงลุงมึงหัวดี
ขี้โกงขึ้นไปทางอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวมันก็
ตอน
ปากกับหลานจงให้เขาอยู่หันแล้ว
โอ้ยกินข้าวเดียว
ก็ได้นะ
ดำหน้าโอ้ย
เนี่ย
กดหางยาวๆพุ่นเลย
มืดมาเลยเฮ้ย
เพื่อ
อย่าป้าอัก
มันบ่มาไปทางใหม่
มันแดดออกเลย
ว่าเนี่ยโต๊ะข้างพู
ตอนเพลนสิกินข้าวกันยังบ่
แกงเฮ็ด
อ้าวเขาว่าคั่วเป็ดไว้อยู่
เป็ดในไสอีแม่ถิ่มเลย
ไปซื้อกระปุ้นแห้งมาสิตำจ้อง
มันไปจะกินบ่
โอ้ย
กินไข่ไข่มันเน่าค่ะท้องกิน
บ่ข้าวปุ้นแห้งก็เพื่อสิมาเซ
กระปุ้นกูมันคือบ่ถือมาให้
เดี๋ยวลงเวลา
บ่แล้วข้าวปุ้นแห้งก็เพื่อสิมาเซ
มันก็จังตำมันจะหันตำแกงเฮ็ดปอกเฮ็ดปอกไปแล้วก็เลย
ให้ลอยไปซื้อแหนมเฮือนปลาแหลมมีบ่ลอย
กูจะกินแต่พวกสมๆเค็มๆไปซะเดี๋ยวนี้นะเฮาหิวหิวยังสักอย่าง
บ้านพิมพ์กล้าเนี่ยย่างบ่ได้นี่
เนี่ย
แน่มันบ่ขึ้นเนาะฮะสมัยแคทเนี่ย
เจ้าก็บ่ซื้ออันปลามาเนาะปลาน้อยมาปิ้งเออ
ลืม
ดำน้ำมือสุดท้ายไผก็มีตั้งแต่แนวเป็นเนาะ
ปลาน้อยอยู่ในตู้นะปลาน้อยครับมื้อนะฮะกระทอด ขนมซื้อ
เนี่ยจะเอามาทอดกินจ้ะ
ทอดอย่างเดียวนี่
ปลา
ตอนซื้อปลาน้อยเท่าสิเล็บ
ปลาแห้ง
ถือว่าตอกขี้เล็บเถอะเฮ้ย
ปลาเซ
มาปลาแห้งบ่
บ่ได้แห้งแล้ว
ปลาสดนี่แหละ
เด้ให้ร้อยเด้ขึ้นมาเอา
กูได้แต่ปลาชุดนะ กูนี่ ได้มาแต่ใส่
มันซื้อแล้วมันแบ่งให้กูมื้อนั่นเด้มื้อมือหากิน
ซื้อโลหนึ่ง
โอ้ยโลเครื่องได้น่ะนะ
โลละ100
โลเครื่องได้น่ะนะ
โลหนึ่งกับครึ่ง
ให้ร้อยขึ้นมาเอาก็ได้
อุ้ยเมื่อจังกินช่วย นี่ยังก็กินไป
เออ กินยังก็กินไปเลยเนาะ
เมื่อจังกินใหม่ข้าวเมื่อหางัวหาหม้อหรือกินข้าวกินน้ำเขา
กินเละ
แล้วบ่ได้ยากดอกทางเฮาน่ะ
ถ้ามึงหางัวหาหมอฮะ ดูดน้ำและท้ายหน้าแล้ว
มียังก็กินไป
ก่อนสิไปที่ไร่ก่อนเด้อ
ไปทาง
ขึ้นน้ำมัน
ขึ้นมาเห็นยัง
ไปแล่เอาน้ำมันก่อน
เอาดูดแล้ว เจ้าก็เล่นเมื่อก่อน
มึงเอารถไถเมื่อก่อน
หางัวหาก่อน
ไอ้วันเจ้า ขับลงมาหลุมพี่รถเดินจังบ่ได้หิวกะ
กลับไปยัง กลับไป
รถไทย
กลับรถนะ
เออ
ถอยหลังลงมาแล้ว
จังบ่ได้หิวกะขึ้น
อย่ามาลงน้องกูได้ช่วยปฏิเสาจะลดใจ
โอ้
มีบ้าบ่ไปสิซอย มีที่คิดเนาะ
สาวสลดใจอันนี้ก็
ว้าว
สาววันนา
มา
คำหน้า
ข้าววันหน้าแสงอรุณ
บักดำมันเฮ็ดเนิบอยู่นะหั่นนะ
ลูกตายืนเนาะ
เสียงอรุ่นเสียบอนก็มาแล้วเนาะบัดลูกตายืน
บักดำในใช้บักแหว
ตกน้องจ้า
โหลดเจ้าปีแล้วนี่นะ ปีแล้วนี่บ่หรือปีก่อน
หน้าที่แรกเพราะว่าเจ็บท้องอยู่ เมื่อคืนนี่บ่ม่วนท้องจะไปหิน้ำลายหัก ต้มอันใบบานน้ำเข้า
จะได้สู้หนาหน้ากู สู้ โอ้ยมันนานมึงแต่ลาย
หน้ามันพอ มันนาโพดคือนั่นน่ะเนาะตาก็
มันหน้าแม่กู
อืม
กะน้ำแม่เจ้าหัน
เป็น
ดำหรือ
แรก
ปุ๊บ
นะดำหรือนะ
กะคาย ฮือหน้าแม่เจ้าและคายให้ประดำ
ปานลุงหงตาบอดหลายอันนี้นะ เป็นปุ๊บเป็นปุ๊บอยู่พอไปใส่ซีด
เฮ้ย แล้วไทยหน้าพายนะตวน
แล้วนาพายังไทยหน้านะก็มื้อวานนี่
เดี๋ยวนั่งอะไรร้อย
บ่ได้จักเทื่อ
ใส่ตั้งแต่ เว้น
เล่าก็ยังพาก็เฮ็ดจนแล้วทงหนึ่งเลยฮะน่ะ
เออส่งที่ช่องก็ลงเลย
อืม
แล้วมาเลยได้ทั้งลุ่มนะแคทแล้วมาเบิดแล้ว เดี๋ยวหลอมพายนะ
มาแล้วก็มาเบิดแล้วคือมีน้ำตวน
แล้วแล้วมาเบิดเลยได้
ตูบ
แล้วยังจะเตะลุ่มลุ่มกกอันนี้ลงหมวกเส้นลงเท่านั้นได้
นี่
กงบุกเซียนแล้วก็เห็ดเลยได้มื้อนี้เราจูบไปได้
พี่พกแล้วอยู่หลุม
เราจูบไปได้มื้อนี้ก็แท้กงหมกเคนนั่นก็เลย
ใช่กับคนตาดี
คมพี่พกค่ะนั้น พากันเฮิบเฮิบ
ทีแรกอะไรเธอก็ได้ ต้องอยู่เทิงคือกันแล้วอยู่ลุ่มกัน
เธอสีดำสีไห้มื้อนี้อยู่ลุ่มใช่ปะ
ดำมันนี่แล้วแล้ว
สิได้สี่หาย
เด็ดมือเด้
เธอบ่ได้ลกกะ
เธอบ่ได้ลก
เธอลกกะเมื่อวานนี่
สิบ่ได้ได้สิให้ก็ซ้ำให้เดียวนี่ ให้น้อยๆแน่ๆแถวนั้นน่ะ
โซ่ที่เฮาเลยทอน ก็ขันออกปอกออกแตกนะ ขันตลอด
บ่แล้วของอัน ของใครวันกับทั้งสี่หาให้ทั้งลุ่มน่ะก็บ่ปานใดดอก
ร้านนี้หันหอมมนต์ไป
นายอย่างไปเอาก้าให้ลูก
เวิร์ดบ่หลายหนาทางลุ่มน่ะนะประมาณ
ดำเด้อกระป่ามึงเด้อกูสิออกไปดำอยู่นอกเด้อสะ
มัดแหละ ให้ละ10กว่ามัด
นี่เลยเลยมาก้า
ฉันเข้าไปยังหมอ
เฮ้ย ก้าเอามาให้ร้อย สองมัดนะมาร้อย
ป้าน่ะน่ากู เป็นอะไร
เขาแหงย่านบ่ได้กล้าเมื่อดำแหงกระปุ่มใส่
เป็นอะไรแท้
โอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมันเป็นที่
เขาบอกว่าประมาณเดือน
มันสนิทคิตตี้ได้
เอาให้มัดเดียวนะ